สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังก่อนที่จะหยุดในช่วงสงกรานต์ก็คือที่จะถึงนี้นั่นเองครับว่าทิศทางราคาของแต่ละพื้นที่นั้นราคาจะเป็นเช่นไรจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไรเราก็มาดูที่สมาคมโรงงานผลิตมันสำปะหลังกันเลยนะครับว่าจะมีราคาออกมาเป็นอย่างไรนั่นเองครับมาดูกันที่จังหวัดชลบุรีเป็นเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบห้า นั่นเองครับก็คือปรับขึ้นมาเล็กน้อยนั่นเองครับมาดูที่จังหวัดระยองก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบห้า ราคานี้ยังทรงตัวนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราจะอยู่ที่ สองบาทห้า สตางค์ก็คือปรับขึ้นมาเล็กน้อยที่ ห้า สตางค์นั่นเองครับที่จังหวัดสระแก้วก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งบาทเก้าสิบห้า นั่นเองครับราคานี้ก็ยังทรงตัวนั่นเองจันทบุรีจะหยุดนะครับนครราชสีมาจะอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ ถึง สองบาทยี่สิบห้า ราคาก็ยังเหมือนเดิมนั่นเองครับกาฬสินธุ์ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งบาทเก้าสิบห้า ยังเหมือนเดิมร้อยเอ็ดอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบห้า ก็ยังเหมือนเดิมมหาสารคามจะอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ ถึง สองบาท ก็คือปรับบวกเพิ่มขึ้นมาจากครั้งก่อนนั่นเองครับขอนแก่นอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า ก็ลดลงไป ยี่สิบห้า นั่นเองครับมาดูที่อุดรธานีอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบ ราคายังคงตัวอยู่กับที่นั่นเองครับมาดูมันแห้งกากแห้งนั่นเองครับที่โรงอัด ชลบุรีที่อำเภอเมืองก็กิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบ ก็ยังเหมือนเดิมโคราชอยู่ที่ สองบาทสี่สิบ ยังเหมือนเดิมสระบุรีบ้านหม้อก็ยังเหมือนเดิม สองบาทห้าสิบ นครสวรรค์ตากฟ้าอยู่ที่ สองบาทแปดสิบ แปดสิบ ก็ถือว่าปรับขึ้นมา สิบ สตางค์จากเมื่อครั้งก่อนนั่นเองครับมาดูโรงงานอาหารสัตว์กันบ้างนะครับจะเป็นมันเส้นนั่นเองครับก็จะอยู่ที่ หกบาทสามสิบ ถึง หกบาทหกสิบ ยังคงเดิมนะครับมันเม็ดก็ หกสิบ หกบาทยี่สิบ สตางค์ก็ยังเหมือนเดิมกากแห้งก็อยู่ที่ สามบาทห้าสิบ ถึง สามบาทหกสิบ ราคาก็ยังเหมือนเดิมส่วนราคาข้าวโพดนั้นจะอยู่ที่ สิบบาทสามสิบ ถึง สิบบาทห้าสิบห้า สตางค์ก็ปรับลดลงไปบ้างเล็กน้อยนั่นเองครับ และต่อมาเราก็จะมาพามาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของราคามันเส้นมันกากแห้งนั่นเองครับว่าในแต่ละพื้นที่นั้นราคาจะเป็นอย่างไรก็มาดูที่ชลบุรีจะอยู่ที่ ห้าบาทสี่สิบ ถึง ห้าบาทห้าสิบ นั่นเองราคายังทรงตัวนะครับเนินหินก็หยุดนะครับบางประกงอยู่ที่ ห้าบาทสี่สิบ ถึง ห้าบาทห้าสิบห้า ลดลงไป ห้า สตางค์ บางบางไทรก็จะอยู่ที่ ห้าบาทสี่สิบ ถึง ห้าบาทห้าสิบ ราคายังทรงตัวนะครับนครหลวงอยู่ที่ ห้าบาทสี่สิบ ถึง ห้าบาทสี่สิบห้า ยังทรงตัวสำหรับท่าเรือนั้นก็ ห้าบาทสี่สิบห้า ก็คือกับ ห้าบาทห้าสิบ ก็คือจะ เป็นราคานี้นะครับสระบุรี บ้านบ้านหมอก็จะอยู่ที่ ก็ยังคงเดิมนะครับเพราะว่ายังหยุดนะครับ อ่างทองอำเภอเมืองก็หยุดนะครับนครสวรรค์ตากฟ้าอยู่ที่สาม ห้าบาทสามสิบถึงห้าบาทสี่สิบราคาก็ยังทรงตัวครับลพบุรีอยู่ที่ห้าบาทสามสิบห้าทรงตัวสระแก้วหยุดนะครับ ที่เหลือก็เป็นของตลาดต่างประเทศนั่นเองครับสำหรับตลาดจีนนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หยวนต่อตันนั่นเองครับราคายังทรงตัวนะครับมาดูข้อมูลตลาดไทยก็จะอยู่มันเส้น เอฟ โอ บี ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อตันนะครับสำหรับแป้งมัน เอฟ โอ บี นั้นจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อย สี่ร้อย ดอลลาร์ ยู เอส ต่อตันราคานี้ลดลงนะครับตลาดเวียดนามนั้นจะอยู่ที่ มันเส้น ซี เอ็น เอฟ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ยู เอส นั่นเองต่อตันมาดูแป้งมัน ซี เอ็น เอฟ ก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ ต่อ ยู เอส ต่อตันก็ราคานี้ลดลงนั่นเองครับเราก็มาอัปเดตให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้ชาวสวนมันสำปะหลังได้รับรู้รับทราบกันนะครับอย่างไรก็เราก็ค่อยหยุดกันสงกรานต์หลังสงกรานต์ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องนะครับ